อันนี้ในเซ็ต หนึ่งพัน บาทนะครับ มีล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับ แต่ล้างแบบไม่ค่อยไม่จัดเต็มมากใช่ไหม
ครับผม
อันนี้จะไม่ใช้น้ำฉีดนะครับ เป็นใช้เป็นไอน้ำ ถ้าน้ำฉีดนี่บางทีมันจะเข้าไปโดนพวกไฟฟ้านะครับ มันแรงเกินไป อันนี้เขาจะใช้ไอน้ำฉีด ร้อนไหม
ร้อยยี่สิบองศาครับ
อ๋อ แต่ว่าพวกพลาสติกพวกนี้มันทนได้ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าในห้องเครื่องมันร้อนอยู่แล้วอะนะ
ครับผม
อันนี้นะครับเซ็ต หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมสปาห้องเครื่องให้ด้วย แจ่มแจ่มเฮ้ยมันมันมันมีกลิ่นหอมๆใส่น้ำยาด้วยไหม
ไม่ได้ใส่ครับเป็นกลิ่นไอน้ำนี่แหละครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ